Modern Education อาจารย์ครับ Modern มันแปลว่าสมัยใหม่ มันมาจากคำว่า mod M O D mod นะฮะ mod M O D mod ขอเพิ่มอีกสักสองคำเนาะ M I D mid M E D med mid mod med เนี่ย มันเป็นรากศัพท์ในละตินนะครับ มันอยู่หน้าคำใดมันจะแปลว่าเปลี่ยน มันจะแปลว่าเปลี่ยนทันที ทีนี้ไอ้คำว่า mid mod med มันหมายถึงเปลี่ยน modern education มันก็คือเปลี่ยนนะฮะ ก็ modern ก็คือสมัยใหม่ก็คือไม่ยอมรับของเก่าก็เปลี่ยนนะฮะจะมีความเป็นวิทยาศาสตร์ผสมกับสังคมศาสตร์มากขึ้น ตรงส่วนนี้แหละครับ ก็ถ้าจะชวนอาจารย์ทำวิจัยก็อยากจะเรียนเชิญให้เป็น post positive มันก็จะดูดีขึ้นนะครับ ก็คือว่ายังคงมองว่าต้องทำให้ทุกอย่างมีความคมชัดเป็นวัตถุนั่นแหละ ยังต้องทำอยู่นะครับ ยังต้องใช้ทฤษฎีต่างๆนะฮะเพื่อที่จะเอามา เป็นตัวตั้งต้นเพื่อสร้างค่ามาตรฐานเทียบเคียง เพราะว่าเป็นระบบสัมพัทธ์นี่ครับยังไงก็ต้องเปรียบเทียบได้นะครับ ทีนี้การเทียบเคียงตรงนี้ครับ มันก็จะไปใช้ทฤษฎีตะวันตกอย่างเดียวคงไม่ได้แล้ว อาจารย์ต้องใช้บริบทสังคมของอาจารย์นะครับ ก็คือเป็นปัจจัยภายนอกให้มากขึ้น ตรงนี้แหละครับสำคัญนะครับ ก็ถือว่าถ้าอาจารย์มีการดึงบริบทของสังคม บริบทของชุมชน บริบทของโรงเรียนมาร่วมในการวิเคราะห์นะครับ บริบทของครอบครัวของเด็กนะครับ มันจะทำให้เราสามารถที่จะมองภาพเด็กได้ชัดเจนมากขึ้นนะฮะเอาล่ะครับ ส่วนที่เป็นปัจจัยภายนอกนะฮะ มันก็จะเป็นทฤษฎีที่เอามาใช้ กับเรื่องราวของการมองลักษณะเด็ก ยังหนีไม่พ้นทฤษฎีทางจิตวิทยานะครับ ก็จะมีหลายสกุลคิดก็สุดแท้แต่อาจารย์จะเลือกใช้นะครับ ก็อาจารย์ต้องไปดูทฤษฎีต่างๆ เวลาที่อาจารย์จะเขียนงานวิจัยหน้าเดียววิจัย2หน้านะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของการศึกษาของเด็กอาจารย์ยังไงก็ต้องมีทฤษฎีพวกนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับปัจจัยแวดล้อมทางสังคมนะฮะตรงนี้แหละครับ อาจารย์ต้องนำมาเขียนด้วยนะฮะอาจารย์อย่าเชื่อแต่ของตะวันตกอย่างเดียว ไม่ใช่ว่าของตะวันตกเขาไม่ดี แต่ของตะวันตกเขาเหมาะกับสังคมของเขา ของเราเป็นสังคมไทยสังคมตะวันออกเรามีปัจจัยอื่นๆอีกที่แตกต่างนะครับ ไม่มีใครรู้เรื่องโรงเรียนของอาจารย์ดีเท่ากับอาจารย์ครับ ชุมชนของอาจารย์ อาจารย์จะรู้ดีที่สุด ดังนั้นปัจจัยแวดล้อมตรงนี้เราต้องอาศัยปราชญ์ชุมชน ซึ่งอาจารย์ทุกคนนะครับ อาจารย์ทุกท่านอยู่ในพื้นที่อาจารย์เป็นปราชญ์ของพื้นที่อยู่แล้ว ก็อันนี้บังเอิญว่าเป็นภาพที่มันผสมผสานมานะครับ ก็อันนี้เป็นแนวพุทธนะฮะบังเอิญว่าอันนี้ขออนุญาตข้ามไปเลยนะครับ แต่ว่าอยากจะให้ดูฝั่งตะวัน ทฤษฎีตะวันตกนะครับ ฝั่งขวามือนะฮะเฟรมนี้จริงๆแล้วบังเอิญว่า มีการพูดเปรียบเทียบการวิจัยเชิงพุทธด้วยนะครับแต่ว่าขออนุญาตดูฝั่งขวามือเท่านั้นพอนะฮะสกุลคิดทางจิตวิทยาที่ จะเหมาะกับทางแนวศึกษาศาสตร์ครุศาสตร์นะครับอาจารย์ครับก็จะมีพวกทฤษฎีโครงสร้างนิยม นะฮะทฤษฎีหน้าที่นิยมทฤษฎีจิตวิเคราะห์ถ้าจิตวิเคราะห์นี่อาจารย์อาจจะคุ้นฟรอยด์เนี่ยแหละครับ ต้นตำรับเลยนะฮะ ทฤษฎีเกี่ยวกับพฤติกรรมนิยมนะฮะ behaviorism นะครับแล้วก็ทฤษฎีของ Gestalt อันนี้ครับก็มีการอ้างอิงใช้กันบ่อยนะครับอาจารย์ต้องรู้พวกนี้สักนิดหนึ่งนะฮะอาจารย์ก็ไม่ยากเลยครับพวกนี้หาง่ายมากอาจารย์ search เข้าไปใน Google เจอเลยนะครับเข้าไปใน Google อาจารย์ก็จะพบในส่วนนี้นะครับ นะฮะแล้วก็อาจารย์ก็ดึงมาเลยครับนะฮะดึงส่วนต่างๆของ ทฤษฎีเนี่ยนะฮะเอามาอ้างอิงแล้วถ้าเกิดว่าอาจารย์อยากจะได้ที่ อ้างอิงแล้วดูแล้วมีความน่าเชื่อถืออาจารย์ search เข้าไปใน Google นะครับแล้วอาจารย์ก็พิมพ์คำว่า Google Scholar Google Scholar แล้วก็พอขึ้นหน้า Google Scholar อาจารย์ก็พิมพ์ อยากรู้คำอะไรอาจารย์พิมพ์เป็นคำไปสักสองคำ เวลาอาจารย์ค้นอาจารย์ค้นสองคำเช่นสมมติอาจารย์อยากจะดู สมมตินะอาจารย์สอนคณิตแล้วกัน การสอนเรื่องเซตสมมตินะการสอนเรื่องเซตเป็นคำที่หนึ่ง แล้วก็ Gestalt เป็นคำที่สอง มันจะขึ้นมาหมดเลยว่าเวลาสอนเรื่องเซตด้วยทฤษฎี Gestalt มีใครทำไว้แล้วบ้าง อาจารย์พิมพ์สองคำคำที่หนึ่งคำที่สองแล้วก็ space bar หนึ่งที นะครับใน Google Scholar นะครับมันจะขึ้นมาเต็มไปหมดนะเป็นบทความซึ่งอาจารย์ครับสามารถอ้างอิงในงานวิชาการได้ทั้งหมด อันนี้เป็นการค้นที่ง่ายที่สุดนะครับ โอเคนะครับก็สองด้านนี้นะครับก็ให้ดูแค่ด้านเดียวด้านตะวันตกนะฮะแต่ถ้าใครสนใจด้านตะวันออกอันนี้ต้องอีกเรื่องหนึ่งครับก็วิธีวิทยาของพุทธจิตวิทยานี้ลึกซึ้งมากนะครับก็ ต้องคือจะแตกต่างจากของตะวันตกเลยนะฮะแต่อธิบายออกมาแล้วเนี่ยจะมีความเป็น structuralism มากครับทางพุทธนะครับ